ซัน
เอ้า
ทำอะไร แล้วไปถึงงานกี่โมงเนี่ยป่านนี้ยังไม่ไปเลย
ไม่ใช่ก็กำลังจะไป
ก็ซื้ออะไรอ่ะโอ้ซื้ออีกแล้ว
ก็ต้องซื้อบ้างอะไรบ้าง ครับ วันนี้ทันอยู่แล้วไปงานทันอยู่แล้วน่าจะถึงประมาณ สองทุ่มแต่จริงๆถึงแล้วออกมาทำธุระกับนางเอกครับผม วันนี้ ต้องบอกเลยว่า ทำไมต้องซื้อเสื้อผ้าไปดูในกลุ่มปิดครับเสี่ยแป่งเขาเตรียมอะไรไว้ให้ผมเขาบอกว่าไม่ต้องซื้อแต่ผมก็อยากซื้อของผมจริงๆจะมาหาชุดในฝันไงชุดอาชีพในฝัน อ่าเดี๋ยวไปดูว่าเสี่ยแป่งเขาจะทำอะไรนะครับใครที่อยู่ในกลุ่มปิดก็
โอ้ยในฝัน
ขอบพระคุณมากใครที่ยังไม่เข้ารีบเข้าครับผมค่ำคืนนี้มาดูกันว่าอาชีพในฝันแต่ละคนจะเป็นอะไรบ้างนะครับหลากหลายรสชาติครับวันนี้เสี่ยแป๋งเขาบอกว่ามีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆด้วยผมถามว่าเซอร์ไพรส์แบบไหน อะไรก็ได้นะที่ผมกับนางเอกทำร่วมกันนะผมบอกเออรอดูอาจจะรอดูครับเสี่ยแป๋งจะทำอะไร ใครยังไม่ซื้อกลุ่มปิดรีบซื้อค่ำคืนนี้ครับ มา
มองอะไรอ่ะ
นางเอกเขาเดินมาแล้วเขาด่าเร็ว
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้วินเนอร์ถึงหน้างานแล้วนะครับที่ อ่างานจะอยู่บริเวณนะครับก่อน ก่อนถึงอ่าไทยวัสดุนะครับเลยวัดโพแจ้มานิดนึงนี่ แพรวพราวแสงทองนะครับวันที่ยี่สิบห้านะครับก็คือวันนี้นะครับ ใครทุกคนนะครับใครอยู่ใกล้ๆนะครับฝากมาให้กำลังใจด้วยนะครับอยู่ที่อำเภอเมือง อ่าสมุทรสาครนะครับผมเลยวัดโพแจ้นิดนึงก่อนถึงไทยวัสดุนิดนึงนะครับผมโอเคทุกคนบ๊ายบายตอนนี้อากาศร้อนมาก ตอนนี้เวลาก็ เพิ่งบ่ายสามครึ่งเองนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาต หาที่ หลบร้อนก่อนนะครับบ๊ายบาย
คุณแม่มันก็ได้แบบคุณแม่
ทุกคนเห็นไหมทุกคนบอกแล้วช่วงนี้ผมปังนะคร
เร็วมัาก
บ
ฉันบอกเลยว่าเอากระเป๋าแหละเออเลิศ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 
เออหวานหวานนะเนี่ย
ใส่ติ๊บอ่ะ
ใส่อะไรดีทุกคน เฮ้ยเราทำได้นะครับเราหมดไปหกสิบบาทนะครับ
อาจจะไปกระเป๋าไว้ค่ะ
อยากให้ถ้าจะมาเล่นเกมกันมันจะน่าเกลียดไหม ไม่น่าเกลียดหรอกอ่ะ
อะไรนะ
อยากให้อ่ะแต่ว่ามันมีหลายคนสวดโป้งได้ไหมจากทีละคนอ่ะพี่แพรรี่
หมายว่า
สวดโป้งเฉยๆชนะจนชนะหกกี่คนของเราอ่ะ
มา
ใครก่อนใครก่อน
มากันเร็ว
แล้วก็มิวมิวไปใคร เฮ้ย เฮ้ยเอิญ
ยืนชู
เอ้ย
เต้ย
เออเต้ยเต้ยไม่สวดใช่ไหม โอ้ยเต้ยน่ารักมาก
คน
เหมาะมากสีเดียวกับเสื้อเลยครับโอเค อ่า
ฮอตซี่ฮอตซี่ อันพ่อเพิ่นเล่ากอดบ่ โอ้บ่แม่
ตอนแล้วอย่าบอกน้ำมันเด้อ มันว่ามันเสียวเพลงก่อนมากมันก็บอกมากมันเขียม
<laughs>
เกิดคือบอกมา เป็นคนโกหก
ฮะ โอ้เสียวมากไผบ่มีทุนทรัพย์ปานนั้น <laughs> ที่แรกว่าเสีย
เออไปเบิดแล้วล่ะ
เออที่แรกว่าสิเอามาล่ะ เออก็เลยอัน บัดพอเบิ่งเงินในกระเป๋าแล้วคือจังอันเป็นที่แห่งๆก็เลยเอาเอา
คนไปเที่ยวที่ล่ะ
เออเท่าซักก็เลยว่า
ไปใส่นาแล้วก็เลยไปเที่ยวผุดอ้อมโลกอยู่สิบ่เบิดใน
โอ้ไป
<laughs>
เงิน
ฉีดนาบ่นี่
เออ
อืม
แล้วก็เลยไปเที่ยวผุดอ้อมโลกอยู่ไปทั่วที่ทั่วแดน
ไปฉีดหน้าอันเติมใต้ตาบ่
ไปถ่ายคลิปให้ลูกกูนั่งเซเวอยู่นะกูว่าสิโทรไปด่าเอาเมื่อนั้นบ่รับโทรศัพท์กู
<laughs> ไอ้บุญจันทร์เหรอ
บอแม่ก็พออ่านเขาที่สอนนะ
เออ
กูว่าเดี๋ยวพ่อกับแม่ก็โตนะลูกกูว่า
เออ วันนี้มาก ต้องงามอีหลีได้ไหมจุ๋ยแล้ว
ตอนแรกกูยังไม่ได้แต่งหน้า
แล้วน่ารักอีหลีเด้ บรรยากาศหลังเวทีครับ
เห็นอยู่บ่
บรรยากาศเลยครับพี่น้องวันนี้เป็นเวทีกลาง ครับเป็นเวทีกลางครับพี่น้องครับนี่
อ๋อใส่มือเศร้า
พี่บอยรอบนี้เดินมาใหม่
ครับผม
มันเราไม่พลาดซ้ำสองแน่ เออ มาอีกแล้ว
เมื่อกี้จะอ้าว
เฮ้ย
เฮ้ยแฝดปะเนี่ย
เฮ้ย
เมื่อกี้ก็เดินหายไปบ้างอะ
อืม
โอ้ยนึกว่าแฝดเมื่อกี้หายไปปุ๊บแล้วโผล่มา
เออ หันกลับมาปั๊บเลย
เงยหน้ามาอีกทีเอ้ามาไงโอ้ยตายแล้ว
เออ โอ้โหเราไม่ได้เจอกันกี่วันนี้พี่บอย
โอ้ย
เป็นสิบวันเลยเนาะ
ไปเกือบเกือบสิบวันครับ
โอ้โห
เกือบสิบวัน
เป็นยังไงคิดถึงเวทียัง
คิดถึงมากครับ
ไปงานลิเกบ้างไหมพี่
ก็ ไปบ้างแต่ว่ายังไม่ได้รับงานใครก็มา
โนยังไม่ได้รับงานเยอะ
กลัวบอสมางานบอสดีกว่า
อ๋อครับแล้วก็คุณเบนซ์ฉีกยิ้มตอนนี้ก็ไปทำภารกิจอยู่
ครับผม ใช่ครับ
ยังยังไม่ได้กลับมาหลายคนก็ถามว่าหลายคนก็ถามว่าอ่าเบนซ์ไปไหนเบนซ์ไม่ได้มากับวงแล้วหรออะไรเงี้ยตอนนี้พี่เป็นรับงานลิเก
ยังไม่ได้กลับ เบนไปไหน ครับผม ครับผม
นะครับรับเยอะอยู่ก็เลยไม่ได้มานะครับ
อือหือ ทั้งเวทีแล้วก็ปีพาดด้วย เขาต้องมีธุรกิจส่วนตัวของเขา
อืม เขามีธุรกิจส่วนตัวเขามีวงด้วยใช่ไหมพี่
ใช่วงวงปีพาดวงปีพาดที่บ้านที่บ้านของแม่เขา
อ๋อวงพิพาทที่บ้านของเขา
ครับผม
นะครับพี่น้องครับต่างคนต่างมีธุรกิจบางคนก็ถามว่าพี่เบนซ์หายไปไหนแต่
ใช่ครับ
อ่าแต่พี่เบนซ์ไม่ได้หายไปไหนนะครับพี่เบนซ์ไปอ่าทำธุรกิจตัวเองด้วยนะครับเหมือนสลับสับเปลี่ยนกันมานะครับถ้าพี่เบนซ์แกว่างจากหน้าที่ตรงนั้นแกก็จะมาช่วยเหมือนเดิม
ครับผม ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับไม่ต้องห่วงใช่ไหมครับ
อือฮึ
โอ้โหเนี่ยพี่เขา หล่อนะเนี่ย
อุ้ยร้อน
เราเนี่ย มารอบนี้ทำไมดูหล่อขึ้นนะ
อ๋อก็มาอยู่กับวงวงวงหมอลำแสงทองหล่ออยู่กับบอสหล่อขึ้นเลย
เออ อ๋อ
อยู่คู่กับตาต้าหล่อหล่อเลย
คุณพูดดีมากคุณจะกินสักแก้วไหม
ไม่เคยให้สบายใจเลยเชียว น่าโมโห
โอ้วันที่สามสิบนี้เราจะเจอกันชัยนาทอีกแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
คุณมีอะไรต้อนรับผมครับคุณบอยครับคุณจะลวงผมไปอีกไหม
ของของดีแน่นอน
รอบรอบนี้ผมต้องได้หล่อไหมรอบนี้
หล่อครับหล่อแน่นอนครับ
อ๋อเอา
หล่อครับหล่อครับ
ไม่ค่อยใจชื้นเท่าไหร่หรอกครับว่าไปชัยนาทเนี่ย
เฮ้ยตกใจอันนี้ใจชื้นแน่นอนรับรองหล่อเรามีของดีต้อนรับ
อ๋อ
มะม่วง
โอ้ย
เปรี้ยวๆอร่อยแน่พี่เดเด้กินบ่อยอะไร
ผม ผมผม ผมไปผมไปบ้านคุณซันสองรอบ
ทำไมสิ
ผมไม่เคยได้หล่อสักรอบ
เอ้ย
แล้วก็เอาผมไปทำอะไรก็ไม่รู้
ไปไปใช้คำว่ามึงหากูมาฆ่าใช้คำว่ามึงหากูมาฆ่า
<laughs> เออ อะไรกันครับเนี่ย
ไปรอบนี้ หล่อแน่นอน
ได้ ยังไงก็ต้องหล่อ
หล่อแน่นอนครับรับรอง
ผมเข้าไปดูไลฟ์สดคุณซันแล้วคุณซันเขาบอกว่า เดี๋ยวผมจะเอา ส้มโอชัยนาทไปฝากผมก็เลยว่าไปถึงออสเตรเลียทำไมต้องเอาส้มโอชัยนาทมาฝาก
ครับผม ไม่ใช่หมายความว่ากลับจากออสเตรเลียแล้วไปชัยนาท
เออ
เอามาให้ไง
แล้วคุณก็มามะม่วงชัยนาทอีกทีนี้
ถูกต้อง
มันกินอย่างอื่นไม่ได้เลยนอกจากผลไม้เนี่ย
ผลไม้เยอะแยะครับไม่งั้นก็ต้องเป็ดริมสระละครับ
<laughs> ขอบคุณพี่บอยครับเจอกันครับพี่น้องครับมาแรง
ครับผม ครับผม
นะครับอยู่ข้างไทยวัสดุนะครับพี่น้องครับสมุทรสาครครับมาแรงเจอกันนะครับ